แฮ่มันกัดเหมาะ
แมวละตัวปลาดุกปลาลิมนะมกไม้เนี่ย
อย่าเด้อลูกอย่าเด้อ มึงไปสอเล็บนะบ่เด้อ
โอ้ยป่านักกว่านี่
ยก ยก เอา
บ่ปล่อย
ยกหื้อเจ้าภาพ เอาถอน ยกหื้อเจ้าภาพ
แล้วป๋าทับทิมนี่มันมาจากไหน
มันขึ้นมาคนเดียวมัน
กะ เออ
มาหัวไอ้เวกมันลอยมาปลูกหัว มาปล่อยหัว แล้วก็ปี๋นั้น 2-3 ปี๋แล้วปล่อยสักสองสามฝูงนี่ก็ 2-3 โลนี่ก็ ไอ้เสี่ยว อิ่ม ไอ้เสี่ยวบ่ต้องกิ๋นไอ้เสี่ยวเฮ้ย
กิ๋นกะน้ำหนักมัน
มันทาลิ้นเหียปอแล้วเสี่ยว
ให้กิ๋นแม่เจ้ามากิ๋นมาแล้วแม่ เก็บข้าวมอยหมดแล้ว
ไอ้กวนอู้มีเหตุผลเด้อ ตาลิ้นก็ปอละ
เออ อี้น่ะ มันก็วัด
โอ้ ครับ กิ๋นละเตี้ย พอละ นอนนอนนอนละเตี้ย
อี้มันก็เหี้ยเกาเขี้ยวกะ ไม่ไปตันถึงต้องเนี่ย
เด้อ มอคนละเด้อ มอละ มอเจ้าละ
ก็นี่ก็ต๋าเจ้าภาพ
เออ นี่กิ๋นกา ใจเย็น กิ๋น
ทุกคน ผมทุกดูเยี่ยมดู เรื่องของมันเลี้ยงควายนั่นน่ะ
เสี่ยวใครเด้อ
เออ เดี๋ยวเจ้าภาพถ่ายรูปนั่นนะ
แล้วเฮ้ย
เจ้าภาพละถ่ายภาพละ
ถ่ายเด้อ บ่ฮู้ว่ามันเหงาอย่างเรื่องอะหยังนะ พ่องกิ๋นก็กิ๋น พ่องงมก็งม เอาเข้าไป
กิ๋นนี่ยัง
อันนี้จังวัฏสังขาราเด้อ เอ้ยเนย เอ้ย เอ้ย แม่อีอ้าย
อย่างนี้ต้องต่างกลมเด้อ ไอ้วุฒิ ไอ้วุฒิ เร็วเร็ว
มันมาช่วยกันนะ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วเว้ย แค่ของกินกัน
สอง ได้นะ เออ
ไปยัง
ไอ้พัดลงมาก็ได้
ไปยัง
ไป ไป ลงมาไปก่อน
ป้าป้า มันบ่ช่วยกันแต่นี่
ไอ้เบกพอเจิงอยู่ว่าเตะก็เล่น ถ้าเตะก็จะลง ถ้าเล่นก็
เออ มันถ้าลง มันถ้าลง
ได้เลย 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 ได้เลย
ผมให้ได้ลงนะ ถ้าให้ลงก็เป็นเรื่องนะ ไอ้ไม่
มันถ้าลงสักคนละ มันถ้าลง บอกมันถ้าลง ลงอย่าง ฮะ มันจะลงไอ้หยัง
นี่นะ
ทุกคนอ่ะ
ไปมา ไปมาเนี่ย จัดเลย
มันป่าน้ำลุกลึกๆ นะ
เอาละ เร็วๆ เร็วๆ เป็นไงเด้อ
อ่ะ ถ่ายคลิปกันก่อนเถอะเว้ย
จะบอกให้ตันเนี่ย ตันมาเนี่ย
จะได้ก่อ
นี่มันบุ้งนี่
ฝังไว้ก่อนบ่เนี่ย
เอาอย่างก่อ
ตันไปเนี่ย
ฝังไว้ก่อนบ่
นั่นล่ะ ไม่บาหมด มันบ่มีตอกมันมัดเนาะ
แม่นละ ถ้ามีตอกมัดตอกเลยเนี่ย ง่ายขนาดละ มัดละไปหั่น เราไปงมตั๋วใหม่จริงนะ
เตย มันตกต้นไม้ไปยังตกต้นน้ำนะ ตกน้ำนะมาเฮ้ย
มันจะคุ้มนะ ถึกนักขนาดละ ถ้าตกก็ไม้น่ะ
เป็นอย่างไรเฮ้ย คนนี้ก็เอา คนนี้ก็
เอ๊ะ บ่จ่าแดง บ่จ่าแดง
เฮ้ย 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 แมงบงเจ็ดล้ำนะวะเฮ้ย
อันนี้มันก็
ริมดวงมึงอะเตย ไปอะ
นี่เดียว นั่นละ ผู้หามไหวเด้อ ปลิขึ้นเพื่อค่ะ
หนาวแล้วล่ะ
เดี๋ยวรอบที่สองนะ
หนาว
ไปหมดไป
โอ้ย ไม่ปานนี้มันจะหา โอ้ย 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 มุดหัวแกมุดเฮ้ย
อนิจจาเกิดมาเป็นสร้างซ้ำ
ดีไหม
เขาลึกมาก
ดีไหม
ลืมมาเวทนะ
อย่ายอมแพ้ เจ้าอยู่บนไม่อยู่ อย่าเยอะ
มัดได้ทันปะ มันปะต๋าอยู่ มันเอาบ่ได้เตี้ย มันจะเอามาคนเดียวนะ มัดได้หมด
ปลานิลก้า
ปลานิลแน่
ลึกลึกอย่างเดียวเนี่ย เร็วเร็ว
อุ่น อุ่นเลยอะ
เรียบร้อยหนึ่งตัว เออ ง่วงมาสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่มันฝนตกเนี่ย
ก็จะเป็นงานเนาะเนาะ
อ้อม
หนาวไม่หนาว ไม่หนาว
ยังวะ ยังไม่ได้
แล้วเดิน เดิน
จะไปทุกที่ไม่ได้เว้ย
จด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 
ตอนนี้ก็หายไปที่ไหน
ไอ้แม่
นี่ก็ ตอนนี้ก็
ห้องลงเจ้าคนเจ้าคนเนี่ยไอ้เวททำแล้วอ่ะ <laughs> ไอ้พูดลงแล้วห้องไอ้เวททำแล้วอ่ะ
มีลูก ที่ซอกครับที่ซอก
มันตัวเตี้ย มุดบ่ได้อะ
รับรับรับที่ซ้าย
เราถึงช่วยด้วย หัวรู้ตู้นะ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวไปอ่ะนี่เอากี้แล้วนะ
รับกัน
เขาจะเอาไปหลวงก้า จบ
นะบ้านเนี่ยคือดีแล้ว
พระอินทร์ส่องแสงมึง
ปักใต้ทั้งหมดนะ
บรรยากาศตะกี้บันน่าไว้วางใจ
ธรรมชาติ
กลายเป็นว่าแดดออก
ไปไหน ว่ามันเลย เอาเป้าได้บอกเอาบอกลุงขวัญ
นั่นไปไหนนะ
จะเป็นกางเกง แกเกงเป็นตุ่งแกเนี่ยมากลับบ้านนะแกในบ้านหลังนั้นตรงนี้นะ นี่อย่างเงี้ยไม่เอานะมันคืนมันแอวมันนอนนั่นนะ
ป่ามันนุ่มบอกไป
หนูก็
ไปเรื่อยวะ ไป
แล้วฝนตกไปบ่ได้ละดีเด้อสิเรามาเพิ่มกินได้เหรออีนะ เกี่ยวกับตอแบบขวดหนึ่ง้เขามาขวดเตี้ย
โอ เชียว จ้ะ
เจตี
เจ้าบ้าน นี่
เจ้าที่จะยุบ
เจ้าของตี้
กินถ่ายรูปซ้อม
กันแล้วก็
เจ้าของตี้
เนี่ยนะว่าแล้วสึกว่าเขาเราเขากินเหล้างาม
ไปอ้วอ้วอ้ววัดกินเหล้ามา
ผมหมดนะ กินเหล้างามนะ
แล้วอกกันแล้วใจแล้วใจเต๊ะ
อิ่มเนาะ
คุ้มกันได้รูปนะ
เอา ในฐานะเอาเป็นเสี่ยวเจ้าตี้เสี่ยวเจ้าบ้าน
เดี๋ยว
มันซื้อร้อนเนาะ เห็นไหม
ดู
มันหนาวกันกันเนี่ย
ใส่เขา
หนาวก็ต้องทนอ่ะ
บ๊ายบายละ เย็น
บายบายท้องฟ้าบายบายสายลม
มือนี่เฮ็ดเวียกแล้ว
กินมันปู
ไอ้นี่มัน
มันขนาดเลย
แหม
มันชอบจะได้เนี่ยมึงเนี่ย เซ็ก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  ซอยยังดี
เดี๋ยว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 
เอา
แหมันปูอะ
ฟัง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 อย่างบนจ้ะ
แล้วลูก
เฮ้ยมันก็เตอะ ให้มันก่อน
เรียบปะกะ
อีแหละสำนีคนนี้
ไม่
ปาด